Have fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz. Good morning, everyone. You are listening to NURADIO and welcome to Have Fun with Thai. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สนุกสนานกับภาษาไทยนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง จากหน่วยการสอนภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติ คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ความสนุกสนานกับเกร็ดความรู้ภาษาไทย ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆได้เรียนได้รู้ได้สนุกและ have fun ไปด้วยกันในช่วงต่อจากนี้นะคะ If you want to learn Thai with fun, you should listen to NURADIO Have Fun with Thai ค่ะ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า สำนวนไทย คำพังเพย และสุภาษิตกันใช่ไหมคะ สำนวนไทยหรือ Thai idioms หมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วค่ะ มีความหมายไม่ตรงตัว แต่แฝงความหมายเปรียบเปรยอยู่ภายใน ใช้เพื่อเปรียบเทียบเหตุการณ์หรือให้คติข้อคิด สำนวนนะคะมักจะสั้นกระชับ และมีความงดงามคมคายค่ะสำหรับคำพังเพยและสุภาษิตหรือ proverbs นะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากค่ะ เพราะเป็นสำนวนที่ใช้กล่าวเปรียบเปรยเพื่อตักเตือน สั่งสอน แต่คำพังเพยบางครั้งก็มีความหมายเสียดสี ประชดประชัน หรือเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นก็ได้นะคะ สรุปได้ค่ะว่าสำนวนไทย คำพังเพย และสุภาษิตไทย ต่างก็เป็นภูมิปัญญาทางภาษาที่บ่งบอกถึงความคิด ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนไทยที่เราสืบต่อกันมานานแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยของเราเท่านั้นนะคะ ที่มีสำนวนสุภาษิตคำพังเพย ประเทศอื่นๆก็มีเช่นกันค่ะ ซึ่งต่างก็น่าสนใจและสามารถถ่ายทอดความหมายได้อย่างลึกซึ้ง ไม่ได้แตกต่างจากสำนวนไทยของเราเลยทีเดียวค่ะ It is not only Thailand that has idioms and proverbs. Other countries also have them, and each is equally interesting. They can convey deep meanings as effectively as our Thai idioms. วันนี้ Have Fun with Thai นะคะ อยากนำพาทุกท่านค่ะ มาลองทำความรู้จักกับสำนวนสุภาษิตภาษาไทย ที่เมื่อเปรียบเทียบกับสำนวนสุภาษิตภาษาอังกฤษ ก็มีความหมายที่ใกล้เคียงกัน และสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันได้ดังต่อไปนี้ค่ะ Today, Have Fun with Thai would like to introduce some Thai idioms and proverbs along with their English counterparts that share similar meanings and can be used in daily life. สำนวนที่หนึ่งค่ะ The first one, As you make your bed, so you must lie in it. สำนวนนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบกับการปูที่นอนค่ะ ว่าถ้าเราปูไม่ดี เราก็จะนอนไม่สบาย จริงๆแล้วในภาษาไทยนะคะ ถ้าแปลความหมายดีๆ มันจะหมายความว่า คนเราทำยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นค่ะ ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดี actually means do good deeds. ได้ดี means get good. ทำชั่ว means to do bad deeds and ได้ชั่ว means get bad. So we can translate the Thai proverb as do good, get good, do bad, get bad. Or in English, we gonna say as you make your bed, so you must lie in it. หรือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ สำนวนที่ 2 the second one, a bad workman always blames his tools. แปลตรงตัวก็คือคนงานที่ทำงานได้ไม่ดี มักจะโทษเครื่องมือของเขานะคะ ตรงกับสำนวนไทยว่ารำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ซึ่งหมายถึงคนเราเมื่อทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับค่ะว่าเป็นความผิดของตนเอง แต่มักจะโทษผู้อื่นค่ะว่าสาเหตุนั้นมาจากผู้อื่นนั่นเองนะคะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง รำไม่ดี actually means dance badly. โทษ means to blame. ปี่ is a kind of Thai fruit and กลอง means a drum. So we can translate this idiom: if you dance badly, blame the fruit and the drums. Same as a bad workman always blame his tools, and people who make mistake often blame their surroundings นั่นเองนะคะ สำนวนที่ 3 นะคะ the third one, where there is a will, there is a way. แปลตรงตัวก็คือที่ไหนมีความหวังที่นั่นมักมีหนทางเสมอ ตรงกับสำนวนไทยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ความพยายาม means effort ความสำเร็จ success อยู่ที่ไหน where there is and อยู่ที่นั่น there is. So we can translate this Thai idiom ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น means where there is effort, there is success. Same as English idiom is where there is a will, there is a way นั่นเองค่ะ สำหรับสำนวนที่ 4 ค่ะ the fourth one, it takes two to tango. แปลตรงตัวได้ว่าการเต้นแทงโก้ต้องอาศัยผู้เต้นสองคนจึงจะทำได้ ตรงกับสำนวนไทยที่กล่าวว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง หมายถึงการทำอะไรเพียงฝ่ายเดียวมักจะไม่เกิดผล ซึ่งมักจะใช้กับเรื่องชู้สาวนะคะ Actually ตบมือข้างเดียวไม่ดัง ตบมือ means clapping ข้างเดียว means one hand And ไม่ดัง does not make a sound. Then ตบมือข้างเดียวไม่ดัง means clapping with one hand does not make a sound. Or in English idiom, we will say it takes two to tango, means doing something alone usually does not succeed นั่นเองค่ะ สำนวนที่ 5 นะคะ the fifth one, speech is silver, silence is gold. แปลตามประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า ค่าของคำพูดเปรียบได้กับเงิน ในขณะที่ค่าของความเงียบเปรียบได้กับทองค่ะ ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทองนะคะ หมายถึงบางครั้งคำพูดของเราอาจจะไปทำร้ายคนอื่น หรือก่อให้เกิดความเสียหายได้ ดังนั้นการเงียบจึงดีกว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง พูด means to speak or to talk. ไพเบี้ย refers to an old Thai currency that had a relatively low value. นิ่ง means quiescent or silent. ตำลึงทอง means a gold coin. พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง can translate as talking cost two small coins, remaining silent cost a large gold coin. Same as in English idiom, speech is silver and silence is gold. จริงๆ แล้วนะคะ การที่เราพูดอะไรมากไปมันอาจจะทำร้ายคนอื่น ดังนั้นการที่เรานิ่งไปเงียบไปมันอาจจะเป็นผลดีกับทุกๆ คนนั่นเองนะคะสำหรับสำนวนที่ 6 ค่ะ the sixth one, barking dogs never bite. แปลตรงตัวได้ตรงตามสำนวนไทยที่ว่าหมาเห่าไม่กัดค่ะ หมายความว่าคนอวดเก่งเมื่อถึงสถานการณ์จริง มักจะไม่กล้าเผชิญหน้าจริงๆ ซึ่งคำนี้แปลออกมาตรงๆได้เลยนะคะว่าหมาเห่า means barking dogs ไม่กัดก็คือ not bite. Then หมาเห่าไม่กัด is barking dogs never bite นั่นเองค่ะ Actually, this idiom means people who boast about their abilities often fail to face the real situation นั่นเองนะคะ สำนวนที่ 7 ค่ะ the seventh one, still waters run deep. แปลตรงตัวได้เลยค่ะว่า น้ำนิ่งไหลลึก ใช้กับคนที่มีท่าทางเงียบขรึมไม่ค่อยพูด แต่มีความคิดที่ล้ำลึกหรือร้ายกาจอยู่ภายในค่ะ คำนี้ก็ตรงกันกับสำนวนไทยเป๊ะๆเลยนะคะ คือน้ำนิ่ง means still waters ไหลลึก means run deep. Then น้ำนิ่งไหลลึก is still waters run deep นั่นเองค่ะ Actually, this idiom means a person who appears quiet and reserved, but inside has deep or cunning thoughts. สำนวนที่ 8 นะคะ the eighth one, when the cat's away, the mice will play. แปลได้ตรงตัวในภาษาไทยในสำนวนไทยได้เลยนะคะว่า แมวไม่อยู่หนูร่าเริง หมายถึงผู้ที่อยู่ในปกครอง เมื่อผู้ที่มีอำนาจไม่อยู่ ผู้ที่อยู่ภายใต้ปกครองก็จะรู้สึกสนุกสนานร่าเริง เพราะไม่มีคนที่จะมาคอยควบคุม หรือคอยจับตามองนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อเราแปลดูแล้วก็จะเห็นว่าแมวก็คือ a cat ไม่อยู่ means is not here or when it's away. หนู means mice or mouse. ร่าเริง means cheerful, joyful. Then แมวไม่อยู่ หนูร่าเริง is when the cat's away, the mice will play. Actually, this idiom means when your boss is away, everybody is happy and joyful, cheerful because nobody watching them นั่นเองค่ะ สำนวนที่ 9 นะคะ the nine one, blood is thicker than water. ในภาษาไทยหรือสำนวนไทยของเราก็คือเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ซึ่งสำนวนสุภาษิตนี้หมายถึงญาติพี่น้องของตนย่อมดีกว่าคนนอก ซึ่งคำว่าเลือดนะคะ ในสำนวนนี้หมายถึงสายเลือด และความเข้มข้นหมายถึงความแน่นแฟ้น ซึ่งปกติแล้วเลือดนั้นนะจะมีความเข้มข้นมากกว่าน้ำจึงได้นำมาเปรียบเปรยถึงความสัมพันธ์นะคะ ที่แน่นแฟ้นกันแบบเครือญาติ ย่อมดีกว่าคนนอกหรือคนอื่น ซึ่งเขาเปรียบเทียบว่าคนนอกในที่นี้ก็คือน้ำนั่นเองค่ะ เลือด means blood ข้นกว่า means thicker น้ำ means water เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ is blood is thicker than water. สำนวนที่ 10 นะคะ prevention is better than the cure ในภาษาไทยของสำนวนนี้ก็คือกันไว้ดีกว่าแก้ โดยสุภาษิตนี้นะคะหมายถึงรู้จักหาวิธีป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นดีกว่าปล่อยให้เหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ค่ะ กันหรือป้องกันนะคะก็คือ prevent ดีกว่า means better แก้ cure or solve และกันไว้ดีกว่าแก้ is prevention is better than the cure. It means it is better to take preventive measures than to face a problem that cannot be fixed afterward.
สำนวนที่ 11 นะคะ คือสำนวนสุดท้าย the last one, time and tide wait for no man. ความหมายของสำนวนนี้ก็คือ เวลาไม่เคยรอใครค่ะ ถ้าเราทำอะไรก็ขอให้รีบทำ เพราะเวลานั้นเดินหน้าตลอดเวลานะคะ ไม่มีวันถอยหลังค่ะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าเสียเถิดค่ะ เวลา means time ไม่เคย means never รอ means wait ใคร means anyone เวลาไม่เคยรอใคร is time and tide wait for no man. It means that if you want to achieve something, act promptly, as time always move forward and never backward. So use your time wisely. เป็นยังไงกันบ้างคะ หลายสำนวนแทบจะเหมือนกับการแปลคำต่อคำ และความหมายเองก็เหมือนกันแทบจะทุกอย่าง ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าความคิดหรือการใช้สำนวนสุภาษิตเพื่อเป็นคติสอนใจของมนุษย์ ถึงแม้ว่ามันจะใช้ภาษาที่แตกต่างกันนะคะ แต่เราล้วนมีจุดร่วมเดียวกันค่ะ คือมีประสบการณ์ชีวิตที่เหมือนเหมือนกัน มีความดีมีความชั่วเหมือนกัน จึงทำให้เกิดการสร้างสุภาษิตคำพังเพยหรือสำนวนที่ทำให้เกิดการสอนการเตือนและให้บทเรียนที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ Alright, fun time is over. เวลาดีๆของ Have Fun with Thai หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า รับรองว่าจะมีเกร็ดความรู้ภาษาไทยดีๆ ที่จะช่วยให้คุณหรือใครๆได้เรียนได้รู้ได้สนุกและ Have fun ไปด้วยกันนะคะ ดิฉันณฐญธร อินทรกำแหง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ See you next time.